จังหวัดชุมพรถึงแม้ว่าจะเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ไม่พบผู้ติดเชื้อในการระบาดรอบใหม่นะคะแต่ก็ถูกจัดอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด 28 จังหวัดนั่นเป็นเพราะว่าต้องเฝ้าระวังเรื่องของชายแดนประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็แรงงานข้ามชาติในชุมพรที่มีอยู่กว่า 30,000 คนที่ผ่านมาวางมาตรการป้องกันเข้มงวดค่ะเพราะว่าชุมพรเป็นจังหวัดกันชนไม่ให้ผู้ติดเชื้อเข้าสู่พื้นที่ภาคใต้ติดตามกับคุณสนธยาแก้วขำค่ะ
เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานซึ่งทำหน้าที่ประจำจุดตรวจพละในอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นจุดตรวจหลักสำหรับผู้เดินทางข้ามจังหวัด ร่วมกันตรวจคัดกรองโรคโควิด -19 ให้กับประชาชนผู้เดินทางจากภาคกลางอย่างเข้มงวด เนื่องจากจังหวัดชุมพรนับได้ว่าเป็นพื้นที่กันชนในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคดังนั้นการตรวจคัดกรองผู้เดินทางอย่างเข้มงวดบริเวณด่านตรวจพละก็จะช่วยยับยั้งการแพร่กระจายโรคจากพื้นที่ภาคกลางลงสู่ภาคใต้ได้เป็นอย่างดี
ถ้าเป็นจังหวัดที่มีความเข้มข้นสูงสุดนะครับใน5จังหวัดนั้นนะครับ ทุกคนที่เข้าจังหวัดชุมพรนะครับต้องมีการตรวจโรคนะครับตรวจสอบโรคนะครับแล้วก็มีการกักตัว นะครับก็คือมีการดำเนินการเข้มข้นสำหรับคนใน5จังหวัดนะครับ ส่วนคนในจังหวัดอื่นๆนะครับ ที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นกระบวนการในการคัดกรอง
เช่นเดียวกับผู้นำท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจย่อยในตำบลทะเลซับอำเภอปะทิวซึ่งร่วมกันตรวจสอบคัดกรองผู้เดินทางในถนนสายรองอย่างเข้มแข็งเพื่อป้องกันการหลบเลี่ยงการตรวจคัดกรองบนถนนสายหลัก ซึ่งล่าสุดสามารถจับกุมแรงงานข้ามชาติที่ลักลอบเดินทางในยามค่ำคืนได้ถึง6คน
รถที่ว่ามีบุคคลอยู่เยอะๆให้ตรวจสอบก่อนเพราะว่าถึงจะเป็นทะเบียนรถของชุมพรหรือทะเบียนรถในจังหวัดอื่นๆก็ให้มีการตรวจสอบเพราะเราไม่แน่ใจว่าผู้ที่เดินทางมาจะเป็นบุคคลไทยหรือเป็นต่างด้าวอย่างนี้ครับแล้วก็เมื่อทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ได้รับทราบว่าเป็นต่างด้าวที่
จังหวัดชุมพรมีจุดตรวจหลักเพื่อคัดกรองการเดินทางข้ามจังหวัดทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศรวม8จุด และมีจุดตรวจคัดกรองในเส้นทางสายรองที่เชื่อมต่อระหว่างตำบลและอำเภออีก78จุด ควบคู่ไปกับการป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายของแรงงานข้ามชาติบริเวณแนวตะเข็บชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน บริเวณนี้เป็นชายแดนอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรกับบ้านยูไอลูจังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมาซึ่งฝ่ายความมั่นคงได้มีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในอำเภอท่าแซะได้ร่วมกันลาดตระเวนตรวจสอบแนวตะเข็บชายแดนของอำเภอท่าแซะซึ่งเป็นพื้นที่ป่าเขาห่างไกลที่เชื่อมต่อกับจังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมาเป็นระยะทางกว่า 50 กิโลเมตรอย่างรัดกุมในช่วงนี้เพื่อป้องกันแรงงานข้ามชาติใช้ช่องทางธรรมชาติซึ่งมีอยู่หลายจุดหลบหนีเข้าสู่พื้นที่ชั้นในของจังหวัดชุมพร
มาตรการนะครับก็ในส่วนนี้นะครับก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับปิดช่องทางธรรมชาตินะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง หินดาด หินหมู นะครับแล้วก็ช่องคามิวนะครับ และจะมีเจ้าหน้าที่ทหารชุดชก125นะครับ เดินลาดตระเวน
การยกระดับมาตรการคัดกรองโรคโควิด -19 อย่างเข้มข้นทั้งในเส้นทางสายหลักเส้นทางสายรองรวมถึงการป้องกันบริเวณแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านอย่างรัดกุมควบคู่ไปกับการจัดระเบียบคัดกรองแรงงานข้ามชาติกว่า 30,000 คนอย่างเข้มงวด ทำให้จังหวัดชุมพรแม้จะเป็นหนึ่งใน 23 จังหวัดซึ่งถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดแต่การระบาดของโรคโควิด -19 ในระลอกที่ 2 จังหวัดชุมพรก็ยังไม่พบผู้ติดเชื้อแต่อย่างใดสนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน